โบกมือลาช่อง 7 HD กับพระเอกอีกหนึ่งรายด้วยเหตุผลที่สุดจี๊ดนั่นเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วครับเก่าไปใหม่มาของวงการบันเทิงนั่นเองซึ่งล่าสุดพระเอกเจ้าของฟาร์มไก่อย่างน้ำรพีภัทรก็ได้โบกมือลาไม่ต่อสัญญากับช่อง 7 หลังอยู่มานานถึง 20 ปีนั่นเองซึ่งน้ำได้กล่าวว่าตอนนี้หมดสัญญาแล้วครับหมดเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วครับทำไมถึงไม่ต่อสัญญาผมอยู่ในสัญญามา 20 ปีแล้วนะซึ่งตอนนี้พอหมดสัญญาแล้วอยากจะได้ลองอะไรใหม่ๆทำงานกับทีมใหม่ๆไปเจอกลุ่มนักแสดงใหม่ๆบ้างเพื่อนที่เราจะได้เรียนรู้ในการทำงานได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยส่วนใหญ่นักแสดงที่หมดสัญญาพอจะออกมาพูดก็ถูกหาว่าเนรคุณต้องให้เขาดูจากงานที่ผ่านมามากกว่าเพราะว่าตลอดระยะเวลาสัญญาที่ผ่านมาเราก็ทำหน้าที่ของเราแบบเต็มความสามารถแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้วซึ่งทางด้านคุณน้ำก็ได้ตอบมาว่าก็มีทางช่องอื่นก็ได้ติดต่อมาบ้างเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ถามเรื่องสัญญาแหละครับก็บอกว่าหมดปลายปี 2565 หลังจากนั้นก็จะมีการเริ่มคุยกันแบบจริงจังในเรื่องของการวางแผนงานและตอนนี้ก็อิสระแล้วครับสามารถที่จะเรียกใช้ได้เองสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างน้ำรพีภัทรเกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2528 ปัจจุบันอายุ 37 ปีก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยได้รับตำแหน่งดัชชี่บอยปี 2001 ทั้งเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเฟรนนั่นเองและปี 2545 น้ำรพีภัทรได้เป็นนักแสดงและพิธีกรในสังกัดของช่องเจ็ดสีซึ่งเขาก็ได้ฝากผลงานไว้มากมายอาทิผีขี้เหงาเบญจาคีตาความรักนี่ชีวิตเกิดแต่ตมสืบสาวราวรักธิดาซาตานตลาดน้ำดำเนินรักภาค 2 เสาห้าโคอีเกิ้งหรรษารักในม่านเมฆค่าของคนเสาห้าตอนทับทิมสยามไข่ลูกเขยกุหลาบร้ายของนายตะวันบาปบริสุทธิ์มือเหนือเมฆมือปราบเหยี่ยวดำพัชรมนตราฟ้ามีตะวันและล่าสุดก็คือป้อมปางบันนั่นเองก่อนจะตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเป็นนักแสดงอิสระ